อ่า สวัสดีตอนเย็นนะครับ เย็นวันศุกร์นะครับอ่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าตอนนี้เราจะมารีวิวนะครับ การใช้แหนแดงนะครับ เพื่อลดต้นทุนอาหารสัตว์นะครับอ่าวันนี้เราจะมาเก็บแหนแดงนะครับ อ่านะครับ เก็บแหนแดงนะครับ วันนี้เราจะไปเป็นอาหารไก่นะครับ อ่า ต่อจากนั้นเราก็จะไป ให้ปูนะครับ ให้ปูกินด้วยนะครับอ่านี่ครับแหนแดงนะครับแหนแดงนะครับ เก็บเลยนะครับ เก็บเลยนะครับ อ่านะครับ ได้แหนแดงมาแล้วนะครับอ่า แล้วก็ใส่น้ำไปสักขันหนึ่งนะครับอ่า แหนแดงครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ ได้อยู่ อ่าลำนะครับลำนะครับลำ ใส่ไปนะครับ อันนี้เราก็เลี้ยงไก่ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบตัวนะครับอ่า นะครับ ประหยัดลำมากนะครับอ่า ประหยัด จริงๆนะครับ ลำนี่น่าจะไม่เกินสองกิโลนะครับ ไม่เกินนะครับ นี่เราเลี้ยงไก่ พืชอาหารสดนี่เราสบายเลยนะครับ ไม่ต้องไป หาหญ้าสดหาอะไรมาให้กินครับ ใช้แหนแดงเลยนะครับ ในการเลี้ยงนะครับ อ่านะครับ ประมาณ สี่นะครับสี่กระโปะยางนะครับ อ่าจากนั้นเราก็ผสมเข้ากันนะครับ อ่านะครับ ก็ผสมเข้ากันนะครับอ่า ก็จะมีลำแหนแดงนะครับ น้ำนะครับสามอย่าง อ่านะครับ ผสมเข้ากันนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับอ่าลำกับแหนแดงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไปให้ไก่กินนะครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็มาแล้วครับอ่า ของพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะครับ อ่ามาให้อาหารไก่กันนะครับ ลูกน้องก็พร้อมแล้ว พร้อมกินแล้ว โอ้ โอ้อาจจะฉุกเฉินหน่อยนะครับ เนื่องจาก อ๋อกินดีมากครับ โอ้กินดีมากนะครับ อ่านะครับ เพราะตอนนี้ทำนานะครับเออ ทำนานะครับ ไก่ทุกตัวนะครับ ขังนะครับ ขังนะครับ ไม่ให้ไป เอเหยียบข้าวเหยียบอะไรนะครับนี่นะครับ กินดีครับกินดี นะครับ ไม่ต้องไปหา อาหารสดอะไรนะครับ อ่านะครับโอ้กินดีทุกตัวนะครับ ไก่นะครับ กินไก่เล็กไก่ใหญ่กินดีครับ นะครับนี่อันนี้ก็ไก่ได้สองวันนะครับ ก็กินนะครับ อ่า